เรียนอะไรมาแล้วจะต้องทำอาชีพนั้นตลอดไปจริงหรือเปล่านะคะ อันนี้บอกได้เลยค่ะว่าไม่เป็นความจริงค่ะ เพราะว่าหงเคยทำสัมมนาอยู่สัมมนาหนึ่งนะคะ คุณเชื่อไหมคำถามแรกที่หงถามในสัมมนานะถามว่ากี่คนในที่นี้คะใครบ้างคะที่คุณเนี่ยทำงานในสิ่งที่คุณไม่ได้เรียนมา เชื่อไหมคะว่า 99% ในคลาสยกมือหมดเลยค่ะ มีเคสเคสหนึ่งที่ KruHong แบบประทับใจมากๆนะคะ เป็นเจ้าของเพจสรุปให้นะคะ ชื่อเซนเซแปะนะคะ ตอนที่อ่านเล่มของเซนเซอ่ะ KruHong บอกเลยว่าเซนเซคะตอนเซนเซเป็นวิศวกรเนี่ยเซนเซเบื่อมากเลยใช่ไหมคะเซนเซตอบมาว่าโอ้โหอันเนี้ยแม่นมากครูแล้วก็โดนใจผมที่สุดเลยหงก็เลยบอกเซนเซว่าจริงๆเซนเซไม่ได้เกิดมาเป็นวิศวกรค่ะ แต่เซนเซเนี่ยสามารถที่จะเป็นนักพูดได้ เพราะเซนเซเป็นคนที่มีเรื่องของภาษาโดดเด่นนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เปิดเพจไหนมาเนี่ยเพจนั้นจะประสบความสำเร็จ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหงก็ได้เขียนไปใน report หมดเลยนะว่าเซนเซจะต้องทำอะไรบ้าง ก็เลยบอกว่าเซนเซจะต้องเป็นวิทยากรค่ะเซนเซจะต้องเป็นนักเขียนค่ะเซนเซจะต้องเป็นเพจประมาณแบบสรุปให้อะไรประมาณนี้เพราะว่าเป็นคนที่ logic สูงมากนะคะ แล้วเขาก็ไปทำแบบนั้นค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยหงเห็นเลยว่าเซนเซประสบความสำเร็จมากๆ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะเซนเซเนี่ยสามารถที่จะมีเวลาให้กับลูกเยอะมากๆนะคะแล้วก็สามารถใช้ชีวิตที่เขารักได้แบบ 100% เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณอย่าไปยึดติดค่ะ ไม่ว่าคุณจะจบอะไรมา คุณอย่าไปยึดว่าถ้าฉันจบหมอฉันต้องเป็นหมอ ฉันจบวิศวะฉันต้องเป็นวิศวะ ฉันจบบริหารฉันต้องเป็นนักธุรกิจ และในหนังสือเล่มนี้นะคะ บอกทั้งหมดเลยค่ะว่าวันนี้เราเนี่ยเป็นคนที่มีจุดเด่นอะไร เป็นคนที่มีอัตลักษณ์แบบไหน เป็นคนที่มีพรสวรรค์อะไรบ้างนะคะ ผ่านนวัตกรรมตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Dermatoglyphic ค่ะ ผ่านลายนิ้วมือที่เขาเก็บมาจากสถิติหลายล้านคนทั่วโลกนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยจะบอกทั้งหมดค่ะ บอกถึงพรสวรรค์ของคุณ บอกอัตลักษณ์และจุดเด่น และถ้าเกิดใครที่ยังตามหาตัวเองไม่เจอนะคะ KruHong บอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เหมาะกับคุณมากๆค่ะ